นายเฟิร์สนะครับเรื่องจากภาพยนตร์เรื่องเด็กชายจรวดนะครับ ทำอะไรอยู่เฟิร์ส
ครับ ปาดโฟมครับ
ปัดโฟมปัดโฟมทำไมอ่ะ
ครับทำเล่นครับ
ปัดโฟมเลย ช่วงนี้มีผลงานภาพยนตร์อะไรฝากไว้ไหมฝากผลงาน
ยังไม่มีครับ
เนาะเรื่องเด็กชายจรวดเป็นไงบ้าง
หนึ่งล้านวิวแล้วครับ
<laughs> อยากจะให้ถึงกี่ล้าน
ห้าล้านครับ
แล้วรู้หรือเปล่าว่า กำลังมีรายได้เข้ามาแล้ว
ยังครับ
<laughs> ทำไมยังไม่รู้
เพราะว่าครูยังไม่บอกครับ
<laughs>
มีทัก
โอ้เดี๋ยวครบแล้วจะพาไปเลี้ยง
ครับ ให้หนูได้ไหมคะ
ฝากบอกอีกหน่อยว่าให้มาปั่นยอดวิวเพิ่ม ฝากผลงานอีกหน่อย
ฝากผลงานเด็กชายจรวดด้วยนะครับ
อืม มีไหมเรื่องต่อไปอยากจะทำเรื่องอะไร
ยังไม่รู้ครับ
อืม รอใครอยู่ทำไมยังไม่รู้
รอครูครับครูยังไม่มาหายครับ
นี่ว่าจะพา พาไปถ่ายรายการกินอาหารไปไหม
ไปครับ
<laughs>
เอาเบอร์มากวนแบบป้าเล่นโอเค
เอา
ว่างไหมช่วงนี้
โอเรปา
โอ้อันนี้มันนิ้วมือเลย นี่ก็เป็นบรรยากาศห้องป หก นะครับ
เดี๋ยวทราบตัว
ปีที่แล้วเขาอยู่ป ห้า ปีนี้เขาอยู่ป หก โอ้มีมีคุณครูพระเอกด้วยครับดิ
ผมทราบผู้ใด
ฮัลโหล สวัสดีครับ
ครับผม ครับผมก็
เป็นไงครับช่วงนี้
ตรงนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกกล้องเลยครับ
ช่วงนี้อยากออกไหมครับ
ไม่ค่อยได้กินน้ำมะพร้าวเลย
นี่
อันนี้ได้อยู่พี่วศไงอันนี้มันเล็กไง
คุณครูสุดหล่อนะครับทั้งสองท่าน
ได้อยู่นี่ได้นะ
นี่
ไหนขอสายน้ำเกลือนี่
มันจะมีสายเล็กกับสายใหญ่
เอาสายเล็กสายเล็ก
เรื่องที่แล้วเป็นไงครับเรื่องที่แล้ว
ครั้งที่แล้วก็ได้รับ ผลตอบรับที่ดีครับได้ประมาณ สองร้อยล้านวิว
เรื่องต่อไปถ้าถ้าจะเชิญมาแสดงอีกจะจะจะมาแสดงไหมครับ
ต่อไปขอรับบทเป็นผู้ร้ายแล้วกันครับเผื่อจะได้ข่มขืนนางเอกนะครับ เพราะว่า
ผมเนี่ยเป็นนางเอกแม่
บทพระเอกนี่มันไม่ค่อยได้กันกับนางเอกเท่าไหร่
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว จะแสดงเรื่องนี้นะ
เรื่องอะไรพี่
เอ่อ
เรื่องอะไรครับ
โจรห้าร้อย
โจรห้าร้อย
สายยิกยิก
ค่าข่มขืนทั้งเรื่องอ่ะ
ค่าข่มขืนทั้งเรื่องขอขอทราบ ตัวละครที่จะรับบทเป็นนางเอกนะครับ
อ๋อ
กูเปาค่ะ
ก็ <laughs> เอาไหมครับรับไหม
อ๋อคุณปอยไหมครับได้อยู่ครับได้อยู่
กูเปาเปา
ช่วงช่วงช่วงนี้คือขาดหมุนครับรับได้อย่างเดียว
อืม
พี่โอ๊ตไม่ต้องทำใหญ่ นี่ผมเล็กๆเลยนี่
อันนี้กำลังทำปอดจำลองนะครับนี่ กำลังสวยนะครับ
หัวใจหัวใจ
รถ
หัวใจโอ้หัวใจหัวใจนี่
โอ้ตกใจเพิ่นผู้ใดเอาหม้อมาตั้งไว้นี่ป่ะ
ก็นักแสดงเรามีครบนะครับนี่อยู่นี่หมดเลย อยู่นี่หมดเลยนะครับ
ด้วยเอกครับมาทำงานช่วยเพื่อนเลยครู
อ่านี่นี่พระเอกพระเอก
ดูหนัง
พระเอกครับทักทายช่องเราหน่อยสิพระเอก
สวัสดีครับ
จะ มีจะแสดงภาคสองต่อไหมบอกหน่อย
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
รอใครอยู่
รอครูนั่นแหละ
<laughs> ว่านี่จะให้นี่นางเอกนะครับวันนี้ไหนหน้าขึ้นมาทักทายผู้ชมหน่อยเร็ววันนี้ <laughs> ทำอะไรครับพระเอก
ดูแอป TikTok ครับ
รู้สึกยังไงหลังจากที่ผ่านพ้นไปเรื่องที่แล้ว
ก็ไม่รู้ครับ
ยอดวิวเป็นไง
ไม่ได้ดูครับ
<laughs> ไม่ได้ดูของเจ้าของซะงั้น ภูมิใจกับยอดวิวไหม
ภูมิใจครับ
กี่กี่วิวแล้ว
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ ไม่รู้อะไรเลย
บรรยากาศของห้องป หก นะครับ
โอ้โหปัญญาอ่อนมาก
เออ นี่นะครับ นี่เป็นสองทีมงานเรานะครับ
ทีมงานยิงปืน
อ๋อ สองทีมงาน
บนบนส่งปืนได้บนบนส่งปืน
นี่ก็เป็นนี่ก็เป็นหนึ่งในนักแสดงนะครับนี่ตัวประกอบนะพูดอยู่นะเขาได้พูดอยู่นะครับ ตัวประกอบลูกพี่ โอ้
โอ้ได้แล้ว
อันนี้น้องมิวสิกวาดรูปสวยเลยนะครับ
ได้แล้ว โอ้ครับ ทำไมอีก
แม่กูนี่ว่าชี้วะ ป้ากูได้ปืนแล้วเฮียเยอะ เก็บพวกใส่กระสุนก่อนอย่าแบบลงนะ
นี่คุณครูทำงานนะครับในห้อง
เอ๊ะ ต้องมีมันก็กิน
มีผู้กินน้ำ
นี่
วีกินน้ำ
กินยังทำเสร็จแล้วทำอะไรอีก
อ่ะก่อนที่จะจากกันฝากผลงานหน่อย ฝากผลงาน
ผลงานอะไรครับ
ฝากผลงาน ภาพยนตร์สั้นเราอะ ให้อยากให้เขามาทำอะไรกับ ช่องของเราต่อ
ผมไม่รู้ ผมไม่รู้อะไรเลย
ฝากฝากเขากดไลค์กดแชร์หน่อย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ
อ่า พวกเราจะได้มีรายได้
ครับ
<laughs> อ่า โอเคบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องหน่อยครับบ๊ายบายพวกเราบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายช่อง YouTube คุณหน่อยครับบ๊ายบายโอเคครับ
ว่า
ฟัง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 
อ่า ไปแล้วปานินฝากบ๊ายบายหน่อยฝากฝากส่งจุ๊บให้ช่อง YouTube หน่อยเออดี